สวัสดีครับ ขณะนี้อยู่ผมอยู่เอ่อวัด พระธาตุมงคลเหนือนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร นี่เป็นพระธาตุ ครับ เอ่อวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ ฝั่งแม่น้ำ โขง ครับแล้วก็ด้านนู้นก็จะเป็นศิลปะอ่าเก๋งจีนนะครับ เนี่ย วันนี้ผมผ่านมาผมมีธุระที่จะไปไซต์งาน ก่อสร้างก็เลยแวะมาเก็บภาพ ครับ นี่ฮะคือแม่น้ำโขง ด้านนู้นก็เป็น แขวงสะหวันนะเขตนะครับ เราก็จะมีสะพาน ข้ามแม่น้ำโขงครับ ผมจะดึงภาพเข้ามาให้ดูง่ายๆ นะเอ่ออาจจะเห็น บ้างนะครับก็คือ สะพานข้าม แม่น้ำ นี่ฮะอากาศเย็นสบายมากครับผม แล้วก็แม่น้ำโขงนี่จะไหลหลาก ลงไปฝั่ง ตะวัน ตอนกลางนะครับตรงกลางก็จะเป็นเกาะตรงกลางนะครับเราเริ่มเห็น เนี่ยมองไปก็เป็นทัศนียภาพที่สวยงามมากทีเดียวเลย สวยมากครับสวยมากทีเดียว ก็ขอเก็บภาพนี้ไปเป็น ของฝากของฝันให้กับ เอฟ ซี ผมนะครับ นี่ฮะนี่ก็ก็ถือว่าเป็นพระธาตุขนาด ก็ถือว่ากลางนะฮะไม่ใหญ่จนเกินไป เป็นวัดที่สวยงามมากครับสงบร่มรื่น นี่ฮะ มีทัศนียภาพ นี่ฮะมี ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะครับยืนคอยปกปักรักษาองค์พระธาตุอยู่ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็น พระพุทธรูป ปางวันเสาร์นาคปกนะครับ อาจจะเป็นหินทราย นี่ฮะ ชื่อว่าเจดีย์จัน จันทรวิสุทธิ์นะครับวัดศรีมงคลเหนือ ถนนสำราญชาย สำราญ ชายโขงอำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหาร ครับก็ถือว่าสวยงาม ครับขอฝากขอฝากนะครับ เป็น ของฝันให้สำหรับ เอฟ ซี ผม ครับผม เนี่ยผมจะถ่ายรูป นะนี่ก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับถือว่าเป็นวัดที่สวยงามมากครับผม ก็ช่วงนี้การค้าขาย เมื่อวานผมเดินเข้าไปบิ๊กซีนะฮะ เห็นบิ๊กซีแล้วตกใจครับ เงียบ เอ่อ แขกฝั่ง เอ่อ นักท่องเที่ยว เด็กๆ หนุ่มสาวที่มารับจ้างเป็นแรงงานฝั่งนี้ก็ไม่ไม่คึกคักเหมือนเดิมนะฮะ ก็เลยว่าเออ ก็หวังว่ารัฐบาลชุดนี้ก็คงจะทำให้เศรษฐกิจ เอ่อ เติบโตแล้วก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม